สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับเมื่อเช้าดูข่าวสสนะครับคนหนึ่งภาคตะวันออกนะนะครับนะปรากฏว่านั่งดูภาพโป๊ในระหว่างการประชุมสภาเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็ถูกจับได้ผู้สื่อข่าวในรัฐสภาเขาก็แผนกล้องไปแล้วก็จับว่าขณะดูกำลังนั่งดูภาพโป๊อยู่นะครับชัดเจนเลยครับเป็นสสภาคตะวันออกถ้าจำไม่ผิดอาจจะเป็นสสจังหวัดชลบุรีนะฮะพรรคอะไรก็คงจะทราบแล้วนะครับนะถ้าอยากรู้ก็ติดตามสื่อนะครับหลายๆสื่อก็เขาก็ระบุชัดเจนว่าชื่ออะไรโดยเฉพาะช่องเนชั่นชัดเจนเลยนะครับเอ่อเอ่อหลายๆคนก็ถามว่าเอ๊ะสสเนี่ยนั่งประชุมพาเอ่อประชุมสภาแล้วก็ดูหนังเอ็กดูภาพโป๊ได้เหรอถ้าเป็นต่างประเทศนะเท่าที่ผมเคยติดตามข่าวนะประเทศอะไรก็จำไม่ได้แล้วก็เป็นรัฐมนตรีเนี่ยแล้วก็นั่งดูภาพโป๊เนี่ยนะดูคลิปอ่าลามกเนี่ยก็ต้องลาออกนะแต่ประเทศไทยเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้ฟังคุณชวนให้สัมภาษณ์ประธานสภาบอกเป็นเรื่องส่วนตัวอย่าเหมารวมอย่าเหมารวมทำได้แค่ตักเตือนนะครับนะก็หมายความว่าการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในประเทศไทยเนี่ยก็นะนั่งดูคลิปโป๊ได้หรือครับนะคุณชวนบอกเป็นเรื่องส่วนตัวอย่าเหมารวมนะครับนะก็ยังไม่ต้องมีการสอบสวนอะไรอะว่างั้นเนี่ยก่อนหน้านี้ก็เคยมีและต่อไปผมคิดว่าก็คงมีต่อไปนะครับก็ยังไม่มีคนร้องเรียนเป็นข่าวขนาดนี้ผมว่าไม่ต้องร้องเรียนแล้วนะคุณชวนนะฮะคุณชวนก็สามารถสอบสวนได้เลยเพราะข่าวมันดังไปทั่วเขาด่ากันทั่วบ้านทั่วเมืองสสประเทศไทยดูหนังโป๊ได้อืมนะไม่ขัดจริยธรรมโอ้โหผมว่ามันอาชีพสสเนี่ยนับวันมันจะดูแล้วคนจะดูถูกเหยียดหยามมากขึ้นนะนะครับถ้ามีพฤติกรรมแบบนี้นะสำหรับนะก็ฝากด้วยนะครับช่วยกันแสดงความคิดเห็นหน่อยว่าการดูหนังโป๊นะดูหนังเอ็กดูภาพโป๊ในระหว่างประชุมสภาเนี่ยสมควรลาออกไหมพี่น้องช่วยแสดงความเห็นด้วยครับสวัสดีครับ